หลายๆคนคงคิดว่าหาดทรายสีขาวสวยๆคงมีแต่ตามชายฝั่งทะเลภาคใต้ใช่ไหมคะ แต่ภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้ เป็นหาดทรายขาวสลับแก่งโขดหินน้อยใหญ่จำนวนมาก อยู่ที่ภาคอีสานริมฝั่งแม่น้ำโขงอำเภอสังคม จังหวัดหนองคายค่ะ เมื่อมาถึงจุดชมวิวหนองปลาบึก ก็สามารถนั่งเรือหางยาวล่องชม เพื่อเดินเล่นที่ชายหาดแห่งนี้ได้ ซึ่งเปรียบเสมือนพรมแดนธรรมชาติ กั้นระหว่างประเทศไทยและลาวค่ะ แต่หากนักท่องเที่ยวอยากเห็นภาพมุมสูงแบบ 360 องศา ชาวบ้านที่นี่ก็จะอำนวยความสะดวก พานั่งรถอีแต๊กประยุกต์ ขึ้นไปชื่นชมความงามได้บนยอดภูโล้น ซึ่งที่นั่นก็พบลุงแดงเนาใน ปราชญ์ชาวบ้านที่จะทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์บอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของพื้นที่ได้เป็นอย่างดีค่ะ
ท่องเที่ยวในลักษณะเชิงนิเวศหรือว่าเชิงธรรมชาติทุกวันนี้ นักท่องเที่ยวอย่างผมเนี่ยส่วนตัวเองจะชอบอะไรที่มันเป็นธรรมชาติ สัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้าน เรามาลองนั่งรถ อีแตนเรามานั่งรถ แทรกเตอร์น้อยเนี่ยขึ้นไปดูทะเลหมอกหรือว่าเราจะนั่งเรือเนี่ยเรือพายเนี่ยเพื่อจะออกไปดูแก่งเนี่ย ผมว่าที่นี่เลยครับ นักท่องเที่ยวทุกคนควรที่จะมาที่นี่เลยครับ
สำหรับความสวยงามของอำเภอสังคมไม่ได้หมดแค่นี้นะคะ ในช่วงเช้ามืด นักท่องเที่ยวก็สามารถขึ้นไปรอดูทะเลหมอก และพระอาทิตย์ขึ้นบนสันเขา ที่ชาวบ้านเรียกว่าภูอีสัน ซึ่งเป็นเนินเขาเตี้ยๆเพื่อไปสัมผัสกับทะเลหมอกที่ขาวโพลน เป็นทางยาวสุดลูกหูลูกตา รายล้อมด้วยภูเขาน้อยใหญ่ ความหนาแน่นของหมอกขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในแต่ละวันค่ะ หากสังเกตดีๆ เมื่อพระอาทิตย์กำลังขึ้น แสงจะตกสะท้อนกับแม่น้ำโขงพอดี ก็จะทำให้เห็นพระอาทิตย์หลายดวงค่ะ จากนั้นก็สามารถนั่งรถอีแต๊กลงมาตามเส้นทางธรรมชาติ ที่ขนาบข้างด้วยพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านค่ะ ที่อำเภอสังคมไม่ได้มีเพียงจุดท่องเที่ยวบนภูเขาหรือริมฝั่งโขงอย่างเดียวนะคะ ที่นี่มีน้ำตกเกิดจากลำธารน้ำหลายๆสายจากภูเขา ไหลมารวมตัวกันจนกลายเป็นน้ำตกท่าลี่ให้นักท่องเที่ยวได้พักผ่อนหย่อนใจ ภายใต้เงาร่มไม้ได้อีกด้วยค่ะ
มีหลายที่หลายแห่งทีเดียวที่นักท่องเที่ยวยังไม่เคยมาเขาเรียกว่าอันซีนจริงๆนะคะทีนี้ ปัญหาก็คือว่าถ้าจะเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวเยอะๆก็คงจะ เกิดความจอแจพลุกพล่านธรรมชาติถูกทำลายอะไรก็เลยคิดว่า ถ้าเรามานะคะควรจะมาแบบน้อยๆทีละนิดทีละนิดแต่ว่าให้ได้คุณภาพจะดีกว่า
<laughs> อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายเป็นอำเภอเล็กๆอยู่ชายแดนไทยลาวมีแม่น้ำโขงกั้นอยู่วิวสวยด้วยเนินทรายขาวสลับกับโขดหินยาวเหยียดในแม่น้ำโขงขนานกับเส้นทางถนนสายหนองคายนับว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่ประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยว เพราะตลอดเส้นทางมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งหากขับไปเรื่อยๆก็จะถึงตำบลเวียงคุกอำเภอเมืองที่นี่ชาวบ้านกำลังโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ชื่อวังบัวชมพูซึ่งเป็นหนองน้ำสาธารณะขนาดใหญ่กว่า 2,000 ไร่ติดกับตำบลเวียงคุกและตำบลปะโคอำเภอเมืองหนองคายมีบัวขึ้นปกคลุมเกือบทั่วบริเวณมีทั้งดอกบัวสีแดงสีขาวและสีชมพูบานสะพรั่งตระการตาที่จะดูใกล้ดูไกลก็สวยไปหมด ที่นี่มีเรือไว้บริการมีคนพายพาเราไปชมบัวอย่างใกล้ชิดอยากให้หยุดถ่ายรูปตรงไหนก็บอกได้ค่ะ
ปีนี้ก็อยากจะมาสานต่อเกี่ยวกับ การส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดหนองคายของเรานะครับ ปีนี้ก็จะทำให้มันมี ลักษณะที่แตกต่างไปจากปีที่แล้วก็คือเราจะร่วมกับทาง เวียงจันทร์นะครับในการที่จะนำเสนอภาพควบคู่กันไประหว่าง ของหนองคายกับทางเวียงจันทร์ฮะ
สำหรับใครที่กำลังมองหาแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติจังหวัดหนองคายก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเพราะที่นี่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของแหล่งท่องเที่ยวมากมายด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติยังคงความอุดมสมบูรณ์หรือจะเรียกว่า Unseen Thailand สมกับความที่เป็นเมืองน่าอยู่อันดับ 7 ของโลกและจะรู้ว่าธรรมชาติสร้างสรรค์ให้มีความงดงามรอคอยให้นักท่องเที่ยวมาสัมผัสค่ะ
ท่านผู้ชมคะถือว่าเป็นช่วงของสถานีมีดีมาบอกก็ว่าได้นะคะ เรื่องราวของแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติแหล่งใหม่นะคะที่จังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็นจังหวัดที่ได้ชื่อว่าอากาศดีที่สุดในโลกเป็นอันดับ 7 เลยนะคะหลายคนอาจจะไม่รู้มาก่อนค่ะ และก็ผู้ที่เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราสองท่านบนเวทีนะคะท่านแรกค่ะ ก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายค่ะท่านผู้ว่าวิรัตลิ้มสุวัฒน์ค่ะ ท่านที่สองนะคะก็คือคุณจิรนันท์พฤทธิ์ปีชากวีศรีไรนะคะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ อันดับแรกคงต้องเรียนถามท่านผู้ว่าก่อนเลยนะคะเพราะว่าในเรื่องของการ พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวถ้าเมื่อก่อนเนี่ยพูดถึงหนองคายหนึ่งละบั้งไฟ นะคะ แล้วก็สองที่เราคิดถึงก็จะเป็นในส่วนของ การไป
วันสงกรานต์
สงกรานต์แล้วก็การไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านของเราใช่ไหมคะ
ยังใช่ครับใช่ใช่
แต่ตอนนี้เรามีมิติใหม่ออกมา มีแนวนโยบายยังไงคะท่านในการหาแหล่งท่องเที่ยวดีๆอย่างนี้มาให้พี่น้องประชาชนอีกคะ
ครับเหมือนที่คุณปุ๊กพูดเมื่อสักครู่นี้นะ เวลาจะไปที่หนองคายเนี่ยไปเที่ยวหนองคายเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะไปเพียงแค่ไหว้ หลวงพ่อพระไสยนะครับ แล้วก็ไปเดินที่ตลาดท่าเสด็จนะฮะแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ทานแหนมเนือง
ก็ข้ามไป ท
อร่อยอร่อย
<laughs> านแหนมเนือง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปเที่ยวฝั่งลาวนะครับ แล้วก็กลับ มาก็แทนที่จะได้มา มีกิจกรรมต่อก็ไปนอนที่อุดร นะครับ เราก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ย
หนองคายไม่มีสนามบิน
เพราะว่าหนองคายมันไม่มีสนามบินครับไปอยู่ที่อุดร ทีนี้เราคิดว่าเอ๊ะจริง ๆ แล้วเนี่ย หนองคายเราเนี่ยนะครับเหมือนที่คุณปุ๊กบอกอะเป็นเมืองที่น่าอยู่อันดับ 7 ของโลก นะครับโดยนิตยสาร Modern Maturity ของฝรั่งเนี่ยนะฮะ ซึ่งมีลักษณะที่เด่นตั้งหลาย ๆ อย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภูมิอากาศ นะครับแล้วก็ แหล่งตามธรรมชาตินะฮะความปลอดภัยการรักษาพยาบาลการเดินทางหลาย ๆ อย่างนะครับที่เขาใช้วัดเนี่ยมันเป็นเมืองที่น่าอยู่จริง ๆ นะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสวยงามทางธรรมชาติที่อยู่ริมแม่น้ำโขงเนี่ยตลอดระยะทาง 210 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ยังมีศิลปวัฒนธรรมวิถีชีวิตที่ งดงามนะครับซึ่งมันมีอยู่มากมายนะครับแต่ว่ายังไม่เคยมีการได้นำออกมาโชว์ให้กับนักท่องเที่ยวเขาได้เห็น นะครับเพราะฉะนั้น
อืมค่ะ
ผมอยู่ที่นี่2 ปีเนี่ยก็พยายามอย่างยิ่งนะครับที่จะรวบรวมนะครับจะรวบรวม สิ่งที่สวยสดงดงามเหล่านี้นะครับได้มีการประชาสัมพันธ์ไป นะครับก็ โชคดีนะฮะที่ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็ได้ทำงานร่วมกับทาง กลุ่มสหภาพนะครับโดยมีคุณจุดคุณจิรนันท์พิพิชาได้มาช่วยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ
คุณจิรัน
ปีที่แล้วเราก็ได้ทำเรื่องรวบรวมนะครับกลุ่มสหภาพนะครับแล้วก็ยังมีช่างภาพของหนองคายเองนะฮะรวมทั้งช่างภาพ น้องๆที่มาจากสปป.ลาวมาช่วยกันทำหนังสือหนองคายคมเลนนะครับเล่มที่เห็นนี่แหละครับเล่มนี้
ค่ะ ค่ะ ข้างในก็จะรวบรวมภาพใช่ไหมคะท่าน
นะครับ ฮะ ตรงนี้เป็นจุดผมคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการที่จะ ให้ คนทั่วๆไปได้เห็น
ค่ะ
ความงามของหนองคาย
เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะคะแต่จากความงามของหนองคายตรงนี้นะคะที่ทางสหภาพโดยมีคุณจิรนันท์พิษปรีชาเป็นตัวแทนเราเข้ามาร่วมมือยังไงในการส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้รวมไปถึงไปร่วมมือกับทางสปป.ลาวยังไงบ้างคะ
ครับครับ
อ๋อคือสหภาพนะคะเป็นเหมือนกลุ่มช่างภาพที่อยากจะ เราใช้สโลแกนว่าคืนภาพถ่ายสู่ชุมชนและสังคม ก็คืออาศัยฝีมืออาศัยภาพถ่ายเนี้ยทำอะไรตอบแทนสังคมซะบ้าง ช่างภาพที่มาก็ล้วนแล้วแต่เป็นช่างภาพอาสา แต่ส่วนใหญ่จะเป็นมีประสบการณ์มีฝีมืออยู่แล้ว
มืออาชีพ
เราก็สามารถรวมได้อันนี้ภูมิใจมาก
อืม
แล้วเราก็จะไปถ่ายภาพให้กับจังหวัดต่างๆ โดยที่มอบภาพนั้นไว้ให้เขาใช้ในการประชาสัมพันธ์
อืม
รวมทั้งประสานกับช่างภาพท้องถิ่นนะคะเพื่อจะทำกิจกรรมเกี่ยวกับภาพถ่าย เผยแพร่ความงดงามหรือวิถีชีวิต ประเพณีศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดเนี้ยค่ะ เพราะสาเหตุเกิดจากบางทีนะคะเรารู้สึกรำคาญไหมคะป้ายไวนิลลกตาที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวแต่โหรูปนี่ไม่น่าไปเลย
อื
ก็เลยอยากจะแก้ไขตรงนี้ให้ด้วยนะคะ
ค่ะดี
กลุ่มสหภาพก็ได้เดินทางไปหนองคายโดยมีกลุ่มแรกไป survey ก็พบว่า จะใช้คำยังไงสั้นๆว่า เหนือความคาดคิด เพราะปกตินะคนไปหนองคายก็จะ มี 2-3 จุดที่ต้องไปแล้วก็ข้ามไปลาวไม่ได้เห็น อ้าว ไม่ได้มีเวลาที่จะมาดูอะไรแบบนี้
โอ้สวยจังเลยนี่แสดงว่าต่อไปนี้ถ้าเราไปหนองคายใครคิดว่าไป2 วันเที่ยวครบจบกลับบ้านผิดละ
ไม่ค่ะ
ยังไม่พอ
ต้องไปอยู่กันเป็นอาทิตย์เลย
อันนี้ขอยืนยัน confirm ค่ะว่ามีอะไรอีกมากมายเลยอันนี้เป็นเหมือนสัญลักษณ์เลยนาคนะคะ
นะเพราะว่ามีอีกหลายมุมที่น่าดูนะคะ ค่ะ ค่ะ
บั้งไฟพญานาค
สวยสวย
แล้วเราไปเดินดูตามวัดต่างๆเนี่ยทุกวัดจะต้องมีนะคะเป็นศิลปะพื้นเมืองที่สวยงามมาก
ค่ะ โอ้นี่ก็เป็นภาพ
อันนี้ก็สงกรานต์นี่ก็เป็นฝีมือช่างภาพเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ลุงพาดลงมาเลยนะคะ นี่ดิฉันกำลังคิดนะคะคุณเจรณและก็ท่านผู้ว่าด้วยว่าภาพสวยๆนะจากช่างภาพของสหภาพที่รวมตัวกันทั้งพี่น้องไทยทั้งลาวด้วยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
จะเป็นโอ้โหเปรียบเสมือนการ์ดเชิญที่ดีที่สุดโดยไม่ต้องเขียนตัวหนังสือสักตัวเลยก็ยังได้เลยนะบอกว่าภาพนี้อยู่ที่ไหนคนก็จะอยากตามไปดูเดี๋ยวดิฉันขออนุญาตถามในส่วนของช่างภาพสักนิดหนึ่งนะคะมีคุณเทียมศักดิ์ลี้สมบัติวัฒนานี่เป็นช่างภาพชาวไทย
ใน
นะคะถามคุณเทียมศักดิ์ สองตาเราที่เห็นและถ่ายภาพผ่านเลนออกมานะคะมาเป็นหนังสือเล่มนี้อยากจะบอกกับคนไทยยังไงกับหนองคายที่เราไปเห็นมา
ที่อยากจะบอกนะครับก็คือ ช่างภาพมีหน้าที่แค่บันทึกภาพณเวลาที่เราเห็น แต่เราจริงๆคือเราอยากจะสื่อให้ทุกคนเนี่ยที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ย ให้เดินเข้ามาดูภาพที่เขาเห็นด้วยตาของเขาเองมากกว่าอย่างนี้ครับ
อืมค่ะ
เรามีหน้าที่แค่สื่อกลับมาบอกเขาว่าเนี่ยตรงเนี้ยมันสวยยังไงอยากให้ เชิญนักท่องเที่ยวต่างๆที่ชอบเชิงนิเวศเนี่ยเหมือนที่บอกนะครับมาลองดูด้วยตัวเอง
ค่ะ ต้องถามต่อเลยนะคุณเทียมศักดิ์ว่าภาพที่เห็นเนี่ย เราเก็บมาได้ทั้ง 100% ของจริงไหมหรือว่ามันไม่เทียบเท่าของจริงหรอก
มันไม่เลยครับภาพที่เห็น
มันไม่เลยค่ะ
ใช่ครับภาพที่เห็นนี่คือมันเป็นแค่ภาพสองมิติ
ค่ะ
แต่ถ้านักท่องเที่ยวหรือว่า ประชาชนคนที่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ย มันไม่รู้มีกี่มิติเพราะหนึ่งคือมันเป็นเรื่องของผิวหนังที่ได้รับสายตาที่ได้มองสีที่ได้เห็น
กลิ่น
กลิ่นที่ได้รับทุกอย่างคือครบหมดเลยเราถึงอยากจะให้มายืนอยู่ตรงนั้นแทนที่เรา
อากาศ โอ้
แค่เราจะสื่อเท่านั้นเองว่าถ้าคุณมายืนตรงนี้สิ่งที่คุณเห็นส่วนหนึ่ง1 ใน 100ที่คุณจะเห็นก็คือในภาพแค่นั้นนะ
นี่ว่าภาพว่าสวยของจริงนี่ มากกว่านี้หลายร้อยเท่าว่าอย่างนั้น
ถูกครับ
นะคะถามทางคุณเพชรสมัยพิลาวันช่างภาพอิสระของสปป.ลาวบ้างนะคะว่า ภาพที่เห็นตรงนี้นะคะที่ประชาชนเห็นนะคะ ถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนได้เดินทางไปเที่ยวไปชมจริงๆเนี่ย มันจะเกิดความรู้สึกยังไงคะคุณเพชรสมัย
ອັນນີ້ຕອບຈາກຄວາມຮູ້ສຶກຂອງຕົວເອງທີ່ວ່າໄດ້ໄປເບິ່ງ ມັນແບບຄວາມຮູ້ສຶກທຳອິດຄືມັນ Amazing ມັນແບບວ່າບໍ່ເຄີຍຄິດມາກ່ອນວ່າມັນຊິມີແບບນີ້ໃຫ້ເຮົາເບິ່ງ ແລ້ວກໍເຮົາເປັນດີໃຈທີ່ວ່າເຮົາເປັນໄດ້ເກັບພາບອັນນັ້ນມາຝາກໝູ່ ແລ້ວກໍເຮັດໃຫ້ເຂົາເຈົ້າຢາກອອກມາສຳຜັດດ້ວຍຕົວຂອງເຂົາເຈົ້າເອງ
อันนี้ค่ะภาพ
มัน
Amazing ของคุณเพชรสมัย เป็นภาพ ความจริงก็คือหนองบัวชมพูนะคะ
ค่ะ
เขา
ที่ตำบลอะไร
ใช้หนองบัวแดงครับ
หนองบัว
บึงบัวแดงครับบึงบัวแดง
บึง ค่ะ ที่จังหวัดหนองคายแต่ลองดู
วังบัวแดงนะวังบัวแดง
ดอกบัว
ดอกบัว
ก็มีสี
เพชรสมัยอธิบายหน่อยสิ
สองสีใช่ไหม
เป็นสองสีในดอกดຽວກັນ
คะ
อ๋อสีขาวกับสีชมพู
แม่นแล้ว
ค่ะอันนี้
โอ้สวยอีหลีสวยอีหลี
ความไวของช่างภาพนะคะจากดอกบัวเป็นเรียกว่าเป็นพันพันหมื่นหมื่นดอกอะ่ะแล้วสายตาเขาก็ไปจับเข้าที่ดอกบัวดอกนี้เข้า
ค่ะ ว่าทำไมดอกบัวดอกนี้มันมีแค่
ค่ะ
สีขาวสีชมพูสองสี
แล้ว ระหว่างที่เรือแล่นผ่านเขาสามารถจับภาพไว้ได้อะค่ะ
ไวมากปั๊บเลย
ค่ะค่ะ
นี่
อันนี้ไม่
ถ้าเราไปเราจะหาเจอไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิเป็นปริศนาว่า
ไปหากัน
จะมีใครหาเจออีกหรือเปล่าค่ะ
ค่ะงดงามจริงๆนะคะแต่ว่าในความงดงามตรงนี้นะคะประชาชนที่ชมรายการสถานีประชาชนฟังท่านผู้ว่าวิรัตพูดฟังพี่จิรานันท์พูดนะคะฟังช่างภาพสองท่านที่บอกว่านี่ผมถ่ายมาแค่2
ค่ะ
มิติคุณยังว่าสวยแล้วถ้าคุณไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยโอ้โหคุณต้องหลงรักหัวปักหัวปั๊มแน่นอนพื้นที่เนี่ยเตรียมพร้อมไหมคะว่าถ้าหากนักท่องเที่ยวเขาเห็นเขาอยากไปดูด้วยตาเราจะดูแลต้อนรับขับสู้นะคะที่พักอาหารจุดท่องเที่ยวยังไงบ้างคงต้องให้ทางท่านนายกสิริศักดิ์เบ้าแก้วนะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านม่วงเล่าถึงความพร้อมหน่อยสิคะเชิญค่ะ
ครับก็ทางตำบลบ้านม่วงของเราก็ เตรียมพร้อมระดับหนึ่งนะครับก็คือยังไม่พร้อมสำหรับนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆนะครับ จะให้อยากให้นักท่องเที่ยวมาสัมผัสธรรมชาติและวิถีชีวิตของชาวบ้านโดยแท้ คือ จะทำงานกันเป็นกิจเป็นกลุ่มเป็นทีมนะครับส่วนมากจะเน้นภาพส่วนรวมชาวบ้านเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ
ก็จะไม่เน้นเชิงพาณิชย์นะครับก็คือค่อยๆเติบโตค่อยๆไปด้วยกันเพราะว่าท่านอาจารย์ดร.จิรนันท์ก็กระซิบเสมอว่ามันดิบมันดีนะค่อยๆค่อยๆไปอย่าเพิ่งทำร้ายมันก็คือเราอยากเติบโตแบบยั่งยืนนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ก็ความเตรียมพร้อมมีอยู่ระดับหนึ่งครับ
ค่ะแสดงว่าถ้าเกิดไปเที่ยวก็อาจจะไปเป็นหมู่คณะเล็กๆเป็นครอบครัวเป็นกลุ่มเพื่อนฝูง10คน20คนแต่ถ้าเกิดจะไปเป็นแบบโอ้โหเป็นกลุ่มเป็นร้อยนี่ก็คงจะไม่ไหวใช่ไหมคะ
คือตอนนี้เรากำลังพูดถึง จุดเล็กๆจุดหนึ่งของจังหวัดหนองคายทั้งจังหวัดหนองคายเป็นจังหวัดที่ใหญ่มากนะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือ ตำบลบ้านม่วงเนี่ย
โอ้นี่ปลาอะไรคะใหญ่จังหางแดงสวยมาก
ค่ะ ซึ่ง หางปลาอะไรคะ
เป็นปลาคังสดครับจาก
ปลาคังสดค่ะ
นักท่องเที่ยวไปก็จะได้รับประทานอาหารที่ไม่ใช่ปลาฟีดนะครับเป็นปลาสดๆจากประมงชาวบ้านมาก็
ค่ะ
ทำกินได้เลย ไม่ผ่านการฟีดนะครับ
เพราะฉะนั้น
ดูหน้าดิฉันสิครับปลาคังสดๆเขามีต้มยำปลาคังเขามีปลาคังผัดเผ็ดปลาคังผัดชาโอ้หลายอย่าง
ในแง่ของการท่องเที่ยวเดี๋ยวจะให้ดูอะไร
ค่ะนี่มีเท่าไหร่เอา
นี่คือ
มาโชว์เลย
รถท่องเที่ยว ของบ้านม่วง
อ๋อ
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่สามารถรับนักท่องเที่ยวประมาณ3รถบัสพร้อมกันได้หรอกค่ะ
มาทีละรถกระบะก็พอนะฮะหรือหนึ่งรถเก๋งอะไรเงี้ยนะฮะรถตู้
ค่ะ คือถ้าใครคิดถึงสถานที่อื่นๆในประเทศไทยที่สวยเหลือเกิน ดีเหลือเกินเสร็จแล้วก็แห่กันไปอย่างพรวดพราดทีเดียว แล้วก็พอมีอะไรต่ออะไรขยะของเสียหรือว่าผู้คนจอแจ พลุกพล่านก็เริ่มวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะคะคือต้องศึกษาก่อนว่าเราจะไปดูอะไร
เห็นด้วยเห็นด้วยนะคะ
นะคะ ในกรณีของ บ้านม่วงและหมู่บ้านตำบลอื่นๆริมแม่น้ำโขงนี่นะคะก็คือวิถีชีวิตนั่นเองวิถีชีวิตของชาวบ้านที่อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติหากินอยู่กับธรรมชาติแล้วก็เราไม่ต้องไปดัดแปลงเขาแต่เราต้องดัดแปลงตัวเองในการเข้าไป
ใช่ เพราะเราไปอยู่ชั่วครั้งชั่วคราวนะเขาอยู่ของเขามานานเป็นวิถีชีวิตนะคะอย่าให้เขามาลำบากเพราะเราเลย
ใช่ค่ะ แล้วเท่าที่ไปสัมผัสบ้านม่วงนะคะก็คือว่า
ค่ะ
พูดง่ายๆเลยนะชาวบ้านไม่ได้ยากจนไม่จำเป็นว่าจะโอ้ยเข้ามาเถอะการท่องเที่ยวเอาเงินมาหว่านแถวนี้อะไรแต่เขาทำเพราะเขาภูมิใจในท้องถิ่นโอ้ยบ้านฉันมีทะเลหมอกเคยเห็นไหมนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้การเปลี่ยนแปลงเนี้ยก็หวังว่าคงจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็
ค่ะ
มีทิศทางนะคะ
ดิฉันบอกมีความรู้สึกนะคะว่าต้องขอบคุณชาวบ้านบ้านม่วงนะ ที่เขาใจกว้างเขามีของดีอยู่เขามีของสวยของงาม
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้ขี้เหนียวเลยที่จะบอกเก็บไว้ตรงนี้แบบเดี๋ยวเปิดเป็นข่าวไปเดี๋ยวไม่สวยเดี๋ยวอากาศไม่ดีเขาก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยแต่เขาอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มีส่วนร่วมชื่นชม
ค่ะ
นะความสวยงามเขาบอกว่าการที่เราได้ไปท่องเที่ยวในสถานที่ดีๆคือการรับพลังนะการเพิ่มนะพลังในตัวเราในการทำทุกสิ่งทุกอย่างฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในเมื่อชาวบ้านม่วงเขาเปิดใจเปิดบ้านให้เราเข้าไปเที่ยวชมเราในฐานะของแขกไม่ใช่โจรที่จะไปทำลายบ้านเขานะฮะแขกต้องไปอย่างเป็นมิตรนะเขาจะได้ต้อนรับอย่างสบายใจท่านผู้ว่าเห็นว่ามีโครงการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่หนองคายเกี่ยวกับภาพด้วยเหรอคะ
ค่ะ
ครับ ปีที่แล้วเรามีการจัดนิทรรศการ ไปครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ
ค่ะ
โดยมีกลุ่มสหภาพแล้วก็คุณจิรนันท์พิชปีชาเนี่ย
ค่ะ
มาช่วยเหลือจังหวัดในเรื่องนี้อยู่นะครับแล้วพร้อมๆกับเปิดตัวหนังสือหนองคายคมเลนตัวนี้
ค่ะ
นะฮะซึ่งเราคิดว่าเราจะมีโครงการในปีนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยที่อยากจะทำเป็นหนังสือที่เน้นในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะนะครับแล้วก็จะทำร่วมกับทางเวียงจันทร์
ค่ะ
นะครับก็ยังคุยกับทางคุณจี๊ดอยู่นะครับว่าเราอยากจะทำเป็น2ภาษานะฮะเป็น2ภาษานะครับซึ่งก็คงจะต้องมีการพูดคุยกันกับทาง
อ๋อดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวียงจันทร์ด้วยนะฮะแล้วเราก็มีการไปพูดคุยกับทางท่านทูตนะครับที่เวียงจันทร์แล้วนะครับ
ดีค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่า ในปีนี้เนี่ย ก็ยังคิดอยู่นะครับว่าจะมาจัดที่ไหนดีจะจัดที่หนองคายหรือว่าจัดที่เวียงจันทร์หรือว่าจัดที่กรุงเทพนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ยังไม่ได้ตกลงกัน
ได้แต่ว่าให้ทุกคนได้ติดตามชมนะคะเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์
นะครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เป็นความร่วมมือของสองประเทศด้วย
ครับ
นะคะนี่หลายท่านที่ชมรายการอยู่จะมีความรู้สึกว่าอยากให้คุณจิรนันท์ไป แถวจังหวัดตัวเองบ้างนะ <laughs> แล้วไปแล้วเราก็ได้พบความสวยงามของแต่ละที่นะคะอย่างหนองคายเนี่ยนะคะอยากให้ทางคุณจิรนันท์ได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะคะเรามีประมาณ4นาทีเดี๋ยวคนละ2นาทีนะคะว่า อยากจะให้คิดอยากจะให้ไปเที่ยวอย่างไรคะเชิญค่ะ
อันนี้เป็นแบบทดสอบนะคะว่าการรสนิยมการท่องเที่ยวของพี่น้องคนไทยเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมหลังจากที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กล่าวโทษนู่นนี่นั่นอะไรกันเยอะแยะมากมายเนี่ย จุดที่เปิดใหม่ๆอย่างบ้านม่วง อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ด้านหนึ่งก็คือชุมชนเข้มแข็งพอที่จะต้านทานกระแสที่มันไม่ดีไม่งามหรือเปล่า
ค่ะ
อีกด้านหนึ่งคนที่เข้าไปสัมผัสสิ่งเหล่านี้คุณพร้อมจะปรับตัวไหมอ้าวยุงกัดนี่ทนไหวไหม หรือว่าอย่างพวกเรานั่งรถดูในรูปมันสนุกดีนะนั่งรถอีแต๊กขึ้นไป บนเนินเขาเพื่อจะรอชมทะเลหมอกแต่ต้องตื่นตี 4:30 นะคะ
สู้ไม่สู้
สู้ไม่สู้นะคะเพราะว่าถ้าอยู่ดีๆไปทำกระเช้านี่นะหมดกัน
ใช่ง่ายไป
รสชาติของการเดินทางหมดเลย
ใช่ค่ะ
นะคะหรือว่าช่างภาพที่ไปเนี่ยไปถ่ายภาพสวยๆงามๆแต่ว่ารักธรรมชาติจริงหรือเปล่าทุกอย่างเป็นบททดสอบหมดเลย
เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะคะเอาขอตัวแทนสปป.ลาวสักนิดหนึ่งนะในฐานะเรามีคนไทยเต็มห้องส่งแล้วขอพี่
ค่ะ
เพชรสมัย
เพชรสมัย
สมัย
นะคะอยากจะฝากบอกกล่าวยังไงชวนพี่น้องชาวลาวมาดูไหม
ก็อยากจะชวนเชิญอั่นพี่น้องทางลาวแล้วก็ มาเบิ่งมาเที่ยวจังหวัดหนองคาย แล้วก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทางฝั่งนี้ไปเที่ยวบ้านตัวเองคือกัน เพราะว่าต่อไป แถบอาเซียนก็สิเปิดเป็น AEC แล้วเนาะการไปมาหาสู่กันก็คงจะง่ายขึ้นแล้วก็ ຊິວ່າຈັ່ງໃດການໂຄສະນາມີຫຍັງກໍຄົງຈະເຂົ້າເຖິງປະຊາຊົນໄດ້ຫຼາຍຂຶ້ນ
อีหลีเห็นน้ำนะถ้าที่เล่ามีหม่องไหนสวยๆก็บอกมาเด้อเดี๋ยวสถานีประชาชนสิไปเบิ้งน้ำแลกเปลี่ยนกันนะคะคราวนี้ท่านผู้ว่าวิรัตล่ะคะอยากจะฝากพี่น้องประชาชนยังไงคะเชิญค่ะ
จริงๆนะเสียดายเสียดายนะมีแค่เหลือเวลาแค่2 นาทีนะครับ มันยังมีที่
<laughs>
ท่องเที่ยวตั้งเยอะแยะไปหมดเลยนะครับที่อยากจะพูดนะครับ
แล้วทยอยออกดีไหมคะ ค่อยๆออก
คงไม่ต้องมาอีก
<laughs>
<laughs> นะฮะอยากจะฝากนะครับว่ายังมีท่องเที่ยวอีกมากมายเฉพาะในตัวอำเภอเมืองเนี่ยนะครับนอกจากจะไปไหว้หลวงพ่อพระไสยแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมีหลวงพ่อที่ พระที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอีกตั้งเยอะเลยนะครับ
อืม
ที่จังหวัดได้ทำโครงการเป็นไหว้พระเก้าสอนะครับ มีหลวงพ่อพระไสยพระสุข พระเสียงพระสวยอย่างเงี้ยฮะอีกตั้ง9 องค์
อืม ค่ะ
อยู่ที่อำเภอเมือง5องค์อยู่ที่อำเภอท่าบ่อ2แล้วก็ที่พลวิสัยอีก 2 นะครับ
ค่ะ โอ้โหยิ่งฟังท่านผู้ว่าผู้ยิ่งอยากไปเลยนะคะ
ไหว้พระแค่9นี่ก็วันหนึ่งแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้ว สิ่งที่ หลายท่านไม่ทราบนะครับว่ามีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจืดพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่หนองคายเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ตั้ง 4,000 กว่าตารางเมตร นะครับมีทั้งปลาทะเลปลาน้ำจืดอีกตั้งร่วม200ชนิด
ค่ะ
นะครับซึ่งตอนนี้เราได้ตั้งชื่อเป็น พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจืดสิรินธร
ค่ะ
นะครับตรงนี้ก็อยากจะให้ไปชมนะครับแล้วยังมี
อีกหลายที่เลยนะคะที่
ไปไหว้พระธาตุอย่างเงี้ยนะฮะพระธาตุล่าหนองแล้วก็พระธาตุบางพวนอย่างเงี้ยนะครับที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นอะไรมาสัก
หนองคาย ค่ะ เดี๋ยวท่านผู้ว่าจะไปจัดการให้นะแต่ว่าทั้งหมดที่ท่านผู้ว่าวิรัตได้เล่ามานะคะท่านผู้ฟังคะดิฉันว่า10ปากว่าไม่เท่าเราไปชมด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะคะความงามของจังหวัดหนองคายนะคะดิฉันว่างามสู้คนหนองคายไม่ได้นะคะคนหนองคายที่พร้อมจะเป็นเจ้าภาพที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างๆนะคะฉะนั้นวันนี้รายการสถานีประชาชนในช่วงของสถานีมีดีมาบอกเรามั่นใจนะคะว่าหนองคายมีดีหลายอย่างจึงนำมาบอกเล่านะคะแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้า
<laughs> นะครับ นะฮะ ใช่ครับใช่ ครับ โอเค
คงจะต้องขออนุญาตไปเยือนหนองคายอีกนะนำจุดดีๆหลายอย่างของหนองคายมานำเสนอแน่นอนค่ะกราบขอบคุณท่านผู้ว่านะคะแล้วก็คุณจิรันพิชาอย่างสูงค่ะท่านผู้ชมคะหมดเวลาแล้วนะคะวันนี้ทีมงานทุกๆคนแล้วก็ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า ครับ